เทนนิสขอบคุณครูผู้ปลุกปั้นพลิกดินสู่ดาวจากไม่เก่งอะไรสู่เจ้าของ2ทองโอลิมปิกเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจขอบคุณครูผู้ปลุกปั้นพลิกดินสู่ดาวจากไม่เก่งอะไรสู่เจ้าของ2ทองโอลิมปิกวันที่ 5 พฤศจิกายน 67 หลังจากที่เทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจนักกีฬาเทควันโดรุ่น 49 กิโลกรัมหญิงเจ้าของ2เหรียญทองโอลิมปิกเกมคนแรกในประวัติศาสตร์ประเทศไทยประกาศเลิกเล่นอย่างเป็นทางการหลังจบโอลิมปิก 2024 จากนั้นก็ได้พักผ่อนท่องเที่ยวกินอาหารที่เธออยากกินโดยไม่ต้องคุมน้ำหนักให้อยู่ที่ 49 กิโลกรัมอย่างที่เคยทำมาตลอดได้ลองทำงานด้านอื่นอาทิร้องเพลงในรายการร้องข้ามกำแพงรับเชิญในรายการตลกอย่างก็มาดิครับและ6ฉากครับจานล่าสุดเทนนิสได้เดินทางไปหาครูศักดิ์ทรงศักดิ์ทิพนางที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครูคนแรกผู้ปลุกปั้นเธอมาตั้งแต่เด็กๆจากเด็กที่ไม่เก่งอะไรเลยจนเป็นเทนนิสพานิพักษ์เทนนิสเปิดเผยว่าหนูขอขอบคุณครูศักดิ์ยิมตาปีเทควันโดจากหัวใจที่ทุ่มเทและปลุกปั้นหนูให้เป็นหนูในวันนี้ขอขอบคุณมากๆค่ะใครอยู่หัวหินหรือปราณบุรีมาเรียนเทควันโดกับครูศักดิ์ได้นะคะ